สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของแซกฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับพี่ๆวันนี้นะครับแซกจะพามาดูรถสวยๆนะครับจากสำนัก Victor นะครับ Victor ทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราพามาดูกันครับตอนนี้อ่าบอกพี่ๆก่อนเราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูเจ้าอ่า Everest Titanium ขับสี่คันนี้เลยนะครับผมอ่า ตัวนี้นะครับจะใส่ชุดแต่งเป็น Victor เวอร์ชันใหม่ทั้งคันเลยนะครับผม เดี๋ยวไล่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับไล่จากข้างบนนะครับกระจังหน้านะครับยังใช้เป็นตัวคลาสสิกอยู่นะครับกระจังหน้า FORD นะครับคันนี้เลือกเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวมุกเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดู สเกิร์ตหน้าของ Victor เวอร์ชันใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับอ่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำสีดำเงาแล้วก็ สีตามตัวรถตรงนี้นะครับพี่ๆรังผึ้งจะเป็นแบบอุดนะครับผมไม่ได้เป็นแบบระบายอากาศได้นะครับ ถือว่าหล่อลงตัวมากๆเลยนะครับถัดมานะครับผมซุ้มล้อแบบใหม่นะผมรับกับสเกิร์ตหน้านะครับพี่ๆซุ้มล้อแบบใหม่นะครับ น่าจะประมาณหกนิ้วนะครับพี่ๆตัวนี้น่าจะประมาณหกนิ้วนะครับผม พร้อมล้อแม็กนะครับไม่เคยเห็นใช่ไหมนี่ตัวนี้เลยล้อแม็ก Victor สีทองอารามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอ่า หล่อมากๆครับรัดด้วยยาง Advan Sport นะครับผม ตัวนี้นะครับจะใส่เป็นเบรก Brembo ยี่สิบ แซด ด้วยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้จะเป็นปั๊มหก pot นะครับผมจานหน้าสี่ร้อยสิบมิลนะครับพี่ๆทำให้ระยะเบรกนี่สั้นลงมากๆเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่ตากล้องมาดูล้อ Victor ตัวนี้นะครับเป็นล้อฟอร์ดด้วยนะครับผม Victor นะครับจะมีโลโก้ Victor ตรงนี้นะครับก้านวายแบบเซาะร่องนะครับไล่เบานะครับพี่ๆ อ่าแล้วก็มีคำว่าฟอร์ดบอกอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบสองนะครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์หนึ่งอย่างนะครับ Victor นะครับทำมาแล้วนะครับกาบข้างนะครับผมอ่ารับกับบันไดเดิมนะครับ หล่อแบบนี้เลยนะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่า ในส่วนของปั๊มหลังนะครับพี่ๆปั๊มหลังจะเป็นสี่ pot นะครับผม ยี่สิบ แซด เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆ อ่าแล้วก็คันนี้นะครับใส่มา กับท่อ เอช เค เอส นะครับผมอ่าออกคู่แบบนี้ปลายคาร์บอนหล่อๆเลยนะครับพี่ๆ ทั้งเส้นเลยนะครับผมตัวนี้ เราจะมีหมดเลยนะพี่ๆทั้ง Euro โฟร์ Euro ไฟว์ สามารถสั่งได้หมดเลยนะครับผมอ่าจบครบจบในที่เดียวเลยนะครับอ่าและนี่จะเป็นสเกิร์ตหลังตัวใหม่ของ Victor นะครับผม ใหญ่ๆอ่ารูปทรงจะคล้ายๆกับไอ้นี่นะพี่ๆพี่เคยเห็นอ่า Audi ที ที อาร์ เอส ไหมครับจะคล้ายๆกันเลยนะผม ตรงนี้นะครับครีบมีครีบตรงนี้ท้ายเหลี่ยมๆบานๆแบบนี้เลยนะครับเหมือน Audi ที ที อาร์ เอส เลยคล้ายๆเลยนะผมอ่า ส่วนเจ้าคันนี้นะผม โหลดนะผม หน้าหลังนะครับน่าจะประมาณ สองจุดห้า นิ้วทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม หล่อมากๆเลยสำหรับคันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจออกรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นเลยนะครับติดต่อแซกได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด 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 เจ็ด เลยนะพี่ๆสำหรับวันนี้แซกไปก่อนครับสวัสดีครับ